ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่สองร้อยสิบเก้าบุรุษ ซูหว่านเหยาหวามาหาถึงจวน ภายในห้องหลานจิวชิงกำลังใช้วิธีป้อนยาแบบปากต่อปากให้เฟิ่งชิงเฉินกลืนยาเข้าไปแม้ว่ามันจะเป็นการเอาเปรียบนางเล็กน้อยแต่หลานจิวชิงก็ทำเพื่อป้องกันไม่ให้ยาหกเลอะเทอะ ด้านนอกห้องปู้จิงหยุนนั่งคุกเข่าอยู่ด้านนอกประตูด้วยท่าทีเศร้าสร้อยพร้อมทั้งหยิบกิ่งไม้มาวาดรูปกลมๆไปมา บางทีเขาอาจจะต้องคิดเรื่องของจวนกัวกงบ้างแล้วเขาไม่อาจให้ฮูหยินผู้เฒ่านางนั้นตายได้อย่างสบายใจก่อนตายเขาจักต้องบดขยี้นางให้กลายเป็นผุยผงให้ได้เพื่อล้างบาปให้แก่ท่านยายของเขาอีกทั้งจักได้พาท่านพ่อกลับสู่ตระกูลเดิมเสียทีแต่ทว่าเฟิ่งชิงเฉินจักใช่คนนั้นหรือไม่ ยามที่เกิดเรื่องราวขึ้นในปีนั้นทุกคนต่างก็รู้ดีว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นทว่าพวกเขาไม่อาจหาหลักฐานมาพิสูจน์ตนเองได้บรรดาผู้ที่มีส่วนรู้เห็นในการจัดฉากใส่ร้ายป้ายสีท่านยายของเขาก็ถูกสั่งเก็บไปจนหมด อาจารย์ของจินชิวก็ได้ช่วยจัดการไปส่วนหนึ่งแล้วเช่นกันหากแต่เรื่องนี้ไม่อาจจัดการได้ง่ายนักนอกจากจะว่าเจอกับคนที่เข้ามาช่วยพลิกชีวิตได้จริงๆผู้ที่เข้ามาพลิกชีวิตให้เขาคิดมาโดยตลอดว่าคนผู้นั้นคือหลานจิวชิง เนื่องจากว่าจิวชิงเคยรับปากเขาไว้ว่าจะช่วยล้างมลทินให้ท่านยายของเขาทว่าอาจารย์ของจิวชิงกลับกล่าวขึ้นมาว่าความช่วยเหลือของจิวชิงมีขอบเขตเขาไม่อาจยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือมากได้ ปู้จิงหยุนพลันเงยหน้าขึ้นไปมองบนฟากฟ้าภายในใจพลันได้แอบครุ่นคิดเงียบๆเป็นเวลานานกว่าสามสิบปีที่ท่านยายต้องทนเก็บกดความเกลียดชังเขากับท่านพ่อเอาไว้เนื่องจากว่าพวกเขาไม่อาจทำความฝันให้ท่านยายเป็นจริงได้ไม่อาจพาท่านยายกลับไปสู่จวนเจิ้นกัวกงได้อีก วันรุ่งขึ้นเมื่อเฟิ่งชิงเฉินตื่นขึ้นมานั้นก็พลันพบว่าตนเองนอนอยู่ภายในจวนเฟิ่งอีกทั้งทั่วร่างของนางหาได้มีที่ใดรู้สึกไม่สบายตัวไม่ทุกอย่างล้วนแต่เป็นปกติเช่นเดิม เฟิ่งชิงเฉินพลันกอดผ้าห่มเอาไว้แล้วจึงลุกขึ้นนั่งเหม่ออยู่บนเตียงหรือว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานเป็นเพียงแค่ฝันตื่นหนึ่งกัน เหตุใดมันดูเสมือนจริงยิ่งนัก ใช่แล้วปืนเล่า เฟิ่งชิงเฉินพลันพลิกเตียงหากี่รอบก็ไม่อาจหาปืนของตนเองพบทั้งยังพลิกดูกระเป๋าเครื่องมือแพทย์อัจฉริยะหาอีกเป็นครึ่งวันก็ไม่อาจหาได้พบยามที่จะลุกออกจากเตียงนั้นหยกที่ถูกวางไว้บนคอก็พลันหล่นลงมา เฟิ่งชิงเฉินมั่นใจได้ว่า หยกนี้หาใช่ของนางไม่เนื่องจากว่านางไม่เคยพกเครื่องประดับติดตัวเลยแม้แต่น้อยเมื่อลูบคลำหยกนี้ไปไปมามานั้นก็พลนสัมผัสได้ถึงไออุ่นออกมาจากหยกในทันทีเฟิ่งชิงเฉินพลันพึมพำกับตนเองเบาๆเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานเป็นเรื่องจริงงั้นหรือหรือว่าจะมีคนช่วยข้าออกมากัน แต่ทว่าปืนของข้าเล่า คงไม่ใช่ว่าหายอยู่ในป่าไผ่หรอกกระมังหรือว่าจะมีคนเก็บไปได้ อากเฟิ่งชิงเฉินได้แต่พลิกตัวไปมาอยู่บนเตียง ไม่ว่าจะเป็นเช่นไรนางก็รู้สึกว่าไม่ใช่เรื่องดีทั้งนั้น คือปืนนั้นเป็นเครื่องป้องกันตัวของนางเชียวหากไม่มีปืนแล้วยามที่นางพบกับพวกยอดฝีมือนางจะทำเช่นไรเล่าด้วยการต่อสู้ที่มีน้อยนิดของนางหากไปพบเจอคนเช่นหลานจิ๋วชิงขึ้นมาคงมิอาจได้เข้าใกล้คนพวกนั้นได้เลยกระมัง ข้าว่าข้าต้องเป็นศัตรูตลอดกาลของจวนเจิ้นกัวกงแล้วกระมัง เผชิญหน้ากับพวกเขาที่ไร้ค่าถึงคราวซวยทุกทีปืนของข้าเล่าปืนของข้า เฟิ่งชิงเฉินได้แต่อดครวญออกมา นางอยากจะให้ปืนของนางตกหย่อในป่าไผ่ยังจะดีเสียกว่าแต่นางก็มิกล้าเข้าไปในป่าไผ่อีกเช่นกันป่าไผ่นั่นน่ากลัวเกินไปแล้วเมื่อคิดถึงสิ่งที่นางมองเห็นเมื่อวาน เฟิ่งชิงเฉินก็อดไม่ได้ที่จะตัวสั่นเทาอีกครั้ง หากมิใช่เมื่อวานนางก็คงไม่รู้ว่านางหวาดกลัวสิ่งนี้มากเพียงใด นางคิดว่าตนเองได้หลงลืมเรื่องนี้ไปนานแล้วเสียอีก ฮู่เฟิ่งชิงเฉินพลันถอนหายใจออกมาพร้อมกับตบหน้าตนเองเบาๆพอแล้วไม่ต้องไปคิดถึงมันแล้ว บางทีเรื่องร้ายอาจกลายเป็นดีก็เป็นได้ปืนหายก็ปล่อยหายไปถึงอย่างไรหากกระสุนหมดไปก็ไม่อาจจะใช้การได้อีก เฟิ่งชิงเฉินเอาแต่ปลอบใจตนเองเพื่อมิให้กลับไปคิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานอีกครั้งวันนี้นางยังมีอีกการผ่าตัดที่รั้งรออยู่นางไม่อาจคิดฟุ้งซ่านไปได้อีกหากนางสติหลุดเพียงครั้งเดียวย่อมอาจจะเกิดเรื่องขึ้นได้ ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดที่เล็กหรือใหญ่เพียงใดหากว่าศัลยแพทย์ผ่าตัดอยู่ในสภาพจิตใจที่ย่ำแย่ก็อาจทำให้เกิดข้อผิดพลาดขึ้นในระหว่างผ่าตัดได้อีกทั้งยังอาจส่งผลกระทบต่อชีวิตของคนไข้ได้ แต่ก่อนเฟิ่งชิงเฉินได้ยินมาว่ายามที่ทำการผ่าตัดนั้นหากศัลยแพทย์ผ่าตัดมีจิตใจไม่มั่นคงหรือเกิดอาการตื่นเต้นนั้นบางคนอาจทิ้งคีมห้ามเลือดกรรไกรหรือผ้าก็อซอเอาไว้ในร่างกายผู้ป่วยได้ สำหรับศัลยแพทย์ที่ไม่มีความเป็นมืออาชีพนั้น เฟิ่งชิงเฉินจึงดูถูกพวกเขาเป็นอย่างมากเนื่องจากว่าคนพวกนี้ทำให้ชื่อเสียงของหมอต้องแปดเปื้อนพวกเขาหาได้มีคุณสมบัติที่จะมาเป็นหมอไม่ เฟิ่งชิงเฉินได้เตรียมตัวรออยู่ในห้องผ่าตัดก่อนแล้วเพื่อเตรียมอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการผ่าตัดให้เข้าที่เมื่อตเตรียมเสร็จเพื่อมีให้ซุนสือสิงสงสัยเฟิ่งชิงเฉินหาได้ใช้การฉีดยาชาไม่เปลี่ยนมาเป็นการใช้กัญชาเพื่อเป็นการดมยาสลบแทน สิ่งของอื่นๆนั้นซุนสือสิงเคยได้เห็นหมดแล้ว นางจึงมิต้องกังวลใจอันใดมากนักเมื่อครุ่นคิดว่าไม่มีปัญหาอะไรตามมาเฟิ่งชิงเฉินก็ได้ทำการจุดไฟในห้องให้สว่างไสวพร้อมทั้งนำไข่มุกราตรีที่เสด็จอาเก้าส่งมาให้นางวางเอาไว้เพื่อให้แสงไฟภายในห้องผ่าตัดสว่าง ข้าละไม่เข้าใจจริงๆว่าท่านส่งไข่มุกราตรีมาให้ข้าเพราะเหตุใดข้าคิดว่าท่านพอจะมีใจให้ข้าบ้างมิใช่ว่าเป็นข้าที่คิดไปเอง แต่ก็เป็นข้าอีกที่คิดเข้าข้างตนเองมากไป การที่เสด็จอาเก้าใช้งานนางเช่นนี้หากมิพูดว่านางเศร้าใจคงจะเป็นการโกหกแต่เฟิ่งชิงเฉินเชื่อว่ายิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ความรู้สึกเหล่านั้นก็จะหาไปเอง ความรู้สึกเป็นเรื่องที่สมควรจะต้องจัดการหากนางไม่นึกถึง ความคิดพวกนั้นก็จะปลิวหายไปกับสายลมเองแม้ว่ามันจะเจ็บปวดไปบ้าง แต่อีกไม่นานนางก็จะชินชาไปเอง หลังจากที่เฟิ่งชิงเฉินล็อกห้องผ่าตัดแล้วนั้นก็กำลังเตรียมตัวไปรอซุนซือสิงที่ห้องโถงในทันทีมิคาดคิดว่าซุนซือสิงยังไม่ได้มาแต่เป็นหนานหลิงสุวานกับองค์หญิงซีหลิงเหยาหวาที่ผนึกกำลังมาหานางในทันที สุวานเฟิ่งชิงเฉินย่อมต้องรู้จักแต่องค์หญิงเหยาหวานั้น หากนางมิได้จำผิดไปละก็คืนนั้นคู่สองพี่น้องที่มาหานางเพื่อให้รักษาอาการให้น้องสาวของคนผู้นั้นย่อมต้องเป็นองค์หญิงเหยาเหยาเช่นนั้นผู้ที่นางช่วยชีวิตเอาไว้คงจะเป็นองค์รัชทายาทซีหลิงกระมัง เฟิ่งชิงเฉินยังคงหยุดอยู่ที่หน้าประตูจวนด้วยความตกตะลึงไม่รู้ว่านางควรจะก้าวเดินต่อหรือว่าถอยหลังกลับไปดี เหตุใดชีวิตของนางถึงได้เอาแต่เจอคนน่ารำคาญพวกนี้กัน นางเพียงแค่ต้องการเป็นหมอธรรมดาไม่ได้หรือขอเพียงแค่นี้มันยากไปงั้นหรือ เมื่อองค์หญิงเหยาหวาและสุวรรณเห็นถึงการมีอยู่ของนางแล้วนั้นก็พลันหันกลับมามองเฟิ่งชิงเฉินโดยมิได้นัดพร้อมกับสายตาซื่อถึงความไม่เป็นมิตรในทันที เจ้าคือเฟิ่งชิงเฉินงั้นหรือ การพบกันครั้งแรก ช่างทำให้ข้าประหลาดใจนัก สุวรรณเอ่ยออกมาเช่นนี้เป็นการประกาศกร้าวว่านางไม่อยากจะมาหาเฟิ่งชิงเฉินเลยสักนิด เปิ่งกงชื่นชมท่านหมอเฟิ่งมานานไม่คิดว่าวันนี้จักได้พบท่านเสียทีองค์หญิงซีหลิงเปลี่ยนวิธีการพูดในทันทีแต่ทว่าภายในคำพูดยังแฝงเอาไว้ว่าครั้งนี้นับว่าเป็นการพบหน้าครั้งแรกของนางกับเฟิ่งชิงเฉิน สตรีหน้าซื่อใจคด มิจำเป็นต้องใช้เหตุผลอันใดเฟิ่งชิงเฉินไม่ชอบสตรีที่อยู่เบื้องหน้าทั้งสองคนแม้ว่านางจักไม่ชอบก็ตามแต่เบื้องหน้าก็ยังคงต้องทำทีเป็นเคารพพวกนางเช่นเดิม เฟิ่งชิงเฉินจึงได้ก้าวเท้ายาวๆเข้ามาหาพลันพยักหน้าให้ทั้งสองคนเสมือนว่าเป็นการทักทายพวกนางเมื่อกวาดสายตามองไปหาสตรีทั้งสองคนนั้นพวกนางหาได้มีความเกรงใจเลยแม้แต่น้อยทั้งยังนั่งอยู่ภายในห้องโถงเสมือนว่าเป็นเจ้าบ้านอย่างไรอย่างนั้น นี่ถือว่าเป็นการกระทำที่หยาบคายยิ่งนักหาได้คิดว่าตนเองเป็นแขกไม่เมื่อมองไปยังด้านหลังก็พลันเห็นองครักษ์และมีนางกำนัลรับใช้เฟิ่งชิงเฉินจึงขมวดคิ้วลงเล็กน้อยจากนั้นก็พลันเลือกที่นั่งเพื่อนั่งลง ที่นั่งจะไปแสดงถึงตัวตนของคนได้อย่างไรกัน สตรีพวกนี้ก็เพียงต่อสู้กันเพื่อเรื่องราวในจินตนาการเท่านั้น เมื่อก้นของเฟิ่งชิงเฉินแตะลงบนเก้าอี้แล้วนั้น นางกำนัลขององค์หญิงเหยาหวาก็พลันเดินเข้ามาชี้นิ้วใส่เฟิ่งชิงเฉินว่าหานกล้าเบื้องหน้าขององค์หญิงมีที่ใดให้เจ้านั่งกันยังไม่รีบเข้ามาทำความเคารพองค์หญิงอีกหากองค์หญิงมิเอ่ยอนุญาตให้นั่งลง มีทางเดียวคือเจ้าต้องนั่งคุกเข่าเท่านั้น ความแข็งแกร่งมากมายนักแต่หาได้ทำให้เฟิ่งชิงเฉินรู้สึกหวาดกลัวไม่อีกทั้งยังไม่สนใจไอสังหารของพวกนางกำนัลและองครักษ์ที่แผ่กระจายออกมาด้วยเฟิ่งชิงเฉินนั่งลงบนเก้าอี้ด้วยท่าทีที่เฉยเมย องค์หญิง องค์หญิงที่ไหนกัน ชิงเฉินหาได้ได้ยินเสียงราชโองการมาไม่ว่า มีองค์หญิงมาเยือนที่จวนเฟิง เฟิงชิงเฉินเบิกตามองให้ดีองค์หญิงเหยาหวาอยู่ที่นี่เจ้ากล้าทำตัวไร้มารยาทออกมางั้นหรือหากเจ้าทำการดูหมิ่นองค์หญิงย่อมต้องโดนลงโทษตามกฎกฎมนเทียนบานนางกำนันผู้นี้โมโหหยิ่งนักทว่าองค์หญิงเหยาหวาเพียงเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยเพื่อสื่อถึงความไม่พอใจสุวรรณเพียงแค่นั่งชมนิ้วด้วยความสบายใจอยู่ข้างๆที่พวกนางมาในวันนี้ก็เพื่อมาทักทายจักรพรรดิตงหลิงเท่านั้น ในเมื่อมีเหตุผลที่ดีเช่นนี้หากเฟิงชิงเฉินทำการไร้มารยาทต่อหน้าพวกนางนั่นเปรียบเสมือนการทำให้พันธมิตรทั้งสองแคว้นต้องเกิดการสั่นคลอน บทลงโทษนี้จะเกิดขึ้นได้หากพวกนางแซงทำเป็นโมโหอย่างไรแคว้นตงหลิงต้องเอาชีวิตเฟิงชิงเฉินแน่เพื่อทำให้ความโกรธของพวกนางสงบลงและมีให้เกิดศึกขึ้นทั้งสองแคว้น ในขณะเดียวกันหากเฟิงชิงเฉินกระทำตัวสงบเสงี่ยมนางก็จะต้องโดนการกลั่นแกล้งมากมายทั้งสุวรรณและองค์หญิงเหยาหวาย่อมไม่อาจปล่อยเฟิงชิงเฉินไปโดยง่ายเนื่องจากกว่าเฟิงชิงเฉินเป็นศัตรูหัวใจของพวกนางทั้งสองคน คือเป็นแค่เด็กกำพร้าก็ยังหาญกล้ามาสู้กับพวกนางนั้นหรือช่างไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเอาเสียเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่สองร้อยยี่สิบบังคับเข้ากันดีเป็นปี่เป็นขลุ่ยกลั่นแกล้งชิงเฉิน ทั่วห้องโถงของจวนเฟิ่งพลันเต็มไปด้วยกลิ่นอายของรังสีฆ่าฟันในทันทีทุกคนพลันกลั้นหายใจไปในทันทีความเงียบที่น่าใจหายนี้เสมือนกับว่าหากมีเข็มตกเล่มหนึ่งทุกคนก็ยังคงได้ยินอย่างชัดเจนองครักษ์ที่ถือด้านมีดอยู่ในมือเพียงแค่รอคำสั่งขององค์หญิงเหยาหวาให้ลงมือเท่านั้น พวกเขาก็พร้อมที่จะก้าวเข้าไปด้านหน้าเพื่อกุดหัวเฟิ่งชิงเฉิน ในทันที หากทำลายความสัมพันธ์ระหว่างการทูตทั้งสองแคว้นขึ้นมาหากถูกฆ่าตายไปก็ย่อมไม่มีผู้ใดกล้าเอ่ยถึงหากเฟิ่งชิงเฉินกล้าทำเช่นนั้นจริงๆทั้งซีหลิงเหยาหวาและสุวรรณเองต่างอยากจะให้เฟิ่งชิงเฉินยโสโอหังเข้าไปอีกเช่นนั้นวันนี้เฟิ่งชิงเฉินจะต้องจ่ายค่าเสียหายของความยโสโอหังของนางในวันนี้ให้พวกนางอย่างแน่นอน เฟิ่งชิงเฉินเองก็มิได้ทำให้สตรีผู้สูงศักดิ์ทั้งสองผิวหวังแต่อย่างใดนางนั่งลงด้วยท่าทีที่มั่นคงพร้อมทั้งไม่มีวี่แววที่จะลุกขึ้นยืนอีกด้วย นางเข้าใจได้ถึงความภาคภูมิใจและความหยิ่งโสในแต่ละแคว้นของตนเป็นอย่างดีขอเพียงแค่นางยืนอยู่จุดสูงสุดของแคว้นทุกอย่างก็จักดีเองเฟิ่งชิงเฉินจึงเอ่ยถามออกไปว่า องค์หญิงเหยาหวา หากหม่อมฉันจำไม่ผิดละก็ท่านเป็นองค์หญิงของแคว้นซีหลิงหาใช่องค์หญิงของราชวงศ์ตงหลิงใช่หรือไม่ ท่านที่เป็นองค์หญิงซีหลิง แต่ต้องมาตงหลิง นับว่าเป็นตัวอันใดได้ ข้าราษฎรแคว้นตงหลิงเหตุใดต้องมานั่งคุกเข่าให้องค์หญิงแคว้นซีหลิงกันหรือว่าแคว้นตงหลิงตกเป็นเมืองขึ้นของซีหลิงไปแล้วงั้นหรือ ประโยคสุดท้ายทำให้ผู้คนชวนขวัญผวาในทันที เฟิ่งชิงเฉิน เจ้าอย่าได้พูดเรื่องอันใดที่ไร้สาระข้าวยังพอกินกับสำรับใดก็ได้แต่คำพูดเมื่อเอ่ยออกไปแล้วไม่อาจเรียกคืนกลับมาได้ตงหลิงกับซีหลิงล้วนแต่เป็นพันธมิตรกันมาอย่างยาวนานเปิ่นกงเป็นตัวแทนของซีหลิงมาเคารพตงหลิงด้วยความนอบน้อมเจ้าก็ควรปฏิบัติตัวให้สุภาพเช่นกันสีหน้าของซีหลิงเหยาวาเปลี่ยนไปในทันทีพร้อมรีบร้อนกล่าวออกมา หลังจากนั้นเล่าเปลือกตาของเฟิ่งชิงเฉินค่อยๆปรือขึ้นเล็กน้อยพลันแฝงไปด้วยท่าทีเยาะเย้ย พวกท่านคิดว่านางโง่เง่านักหรือคิดนางไม่รู้เรื่องอันใดเลยหรือ เมื่อเห็นการมาของสุวรรณแล้วนั้นหวังชีก็บอกเล่าให้นางฟังว่าองค์หญิงและองค์รัชทายาทแคว้นซีหลิงเองก็ใกล้จักมาถึงแล้วเช่นกันพร้อมกล่าวเตือนนางว่าซีหลิงเหยาหวาผู้นี้ชมชอบตงหลิงจือลั่ว ผู้ที่มาชมชอบตงหลิงจือลั่วเป็นถึงองค์หญิงของแคว้นเกรงว่าฝีมือของคนที่กลั่นแกล้งนางยามวันสมรสนั้นมีห้าส่วนที่ต้องเป็นฝีมือของสตรีนางนี้อย่างแน่นอน นางและซีหลิงเหยาหวานับว่าเป็นคู่กัดคู่แค้นตั้งแต่ชาติปางก่อนเลยเชียวแม้ว่านางจักนั่งคุกเข่าขอร้องซีหลิงหลายอย่างไรซีหลิงเหยาหวาก็ไม่ปล่อยนางไปโดยง่ายอย่างแน่นอน นางจักต้องไปได้ฆ่าตนเองทำไมกัน เฟิ่งชิงเฉินโดยมารยาทพื้นฐานแล้ว เจ้าควรคุกเข่าให้ความเคารพองค์หญิงมิใช่หรือ นางกำนันที่อยู่ด้านหลังเหยาหวาพลันกล่าวเตือนเฟิ่งชิงเฉินอีกครั้งหากแต่เฟิ่งชิงเฉินหาได้ลืมตาฟังพวกนางพูดไม่ โจสิงมิได้อยู่ที่นี่ดูจากนิสัยของเขาแล้วที่เป็นคนระมัดระวังตนเองแล้วเขาย่อมไม่ออกไปเจอสุวรรณแน่ไม่เช่นนั้นเขาคงไปนำขบวนกองทัพมาแล้วแต่มิรู้ว่าจะกองทัพของผู้ใดกัน เฟิ่งชิงเฉินเจ้าช่างกล้านัก ถึงได้กระทำการดูหมิ่นองค์หญิงเช่นนี้มานี่ เจ้าจักได้รู้ว่าบุคคลที่ต่อต้านคำสั่งต้องมีจุดจบเช่นไรเป็นนางกำนันรับใช้องค์หญิงเหยาหวาเองที่ออกคำสั่งแทนเจ้านายของตน ขอรับองครักษ์พลันหยิบมีดขึ้นมาพร้อมก้าวเดินไปด้านหน้าเฟิ่งชิงเฉินหาได้มีท่าทีหวาดกลัวไม่บนใบหน้ายังคงประดับไปด้วยรอยยิ้มพร้อมกับมองไปที่ซีหลิงเหยาหวาด้วยท่าทางเยาะเย้ย นางหาได้มองเห็นรังสีอาฆาตในดวงตาของซีหลิงเหยาหวาไม่สตรีนางนี้เพียงมองดูนางด้วยสายตาที่ดูถูกพร้อมกับระคนสงสารนางในคราเดียวกัน นอกจากนี้นางไม่คิดว่าซีหลิงเหยาหวาจะโง่ได้ถึงเพียงนี้ท่าทีเอิกเกริกเพื่อต้องการให้นางกระทำความผิดหลังจากนั้นก็กล่าวหาเหตุผลเพื่อที่จะฆ่านาง หากเป็นเช่นนี้จริงๆก็ได้แต่ต้องบอกว่าองค์หญิงเหยาหวาไร้คุณสมบัติยิ่งนัก ฆ่านางอาจจะทำให้แคว้นตงหลิงมีเหตุผลที่บุกทัพไปซีหลิงเช่นกันซีหลิงเหยาหวาหาได้ขวัญกล้าเทียมฟ้าไม่ นางกล้าเดิมพันได้เลยว่าซีหลิงเหยาหวาเพียงแค่ต้องการทำให้นางหวาดกลัวเท่านั้น ฆ่านางอาจจะทำให้แคว้นตงหลิงมีเหตุผลที่บุกทัพไปซีหลิงเช่นกันซีหลิงเหยาหวาหาได้ขวัญกล้าเทียมฟ้าไม่ นางกล้าเดิมพันได้เลยว่าซีหลิงเหยาหวาเพียงแค่ต้องการทำให้นางหวาดกลัวเท่านั้น สุดท้ายแล้วเหลือเพียงแค่ก้าวเดียวที่องค์รักจะเข้ามาประชิดตัวนางได้ซีหลิงเหยาหวาก็พลันเฟิดปากพูดขึ้นมาว่าหยุดมือเปิ่นกงชื่นชมทักษะการแพทย์ของแม่นางเฟิ่งพวกเจ้าไม่ควรจะไปทำตัวไร้มารยาทต่อนางเช่นนี้ ซีหลิงเหยาหวามองเฟิ่งชิงเฉินด้วยท่าทีชื่นชมพลางฉีกยิ้มออกมาเสมือนกับว่านางยินดีที่จะละเว้นเฟิ่งชิงเฉินและเฟิ่งชิงเฉินก็สมควรที่จะได้รับเกียรตินั้น เฟิ่งชิงพลันก้มหน้ามองไปยังลวดลายรองเท้าปักของตนเอง บัวแฝดหรือนางมิค่อยเข้าใจนักว่าร่างเดิมของนางมีความคิดเช่นไรถึงได้ปักรองเท้าเป็นรูปดอกบัวแฝดกัน เฟิ่งชิงเฉินเปิ่นกงเรียกเจ้าว่าชิงเฉินได้หรือไม่ องค์หญิงเหยาหวากล่าวถามด้วยสีหน้าที่อยากเป็นมิตรทว่าสีหน้าของนางกำนัลที่อยู่ด้านหลังกลับแปรเปลี่ยนเป็นแดงและขาวซีด แล้วแต่องค์หญิงจะพอพระทัยเพคะอย่างไรก็แค่นามเฟิ่งชิงเฉินกล่าวออกมาด้วยท่าทีเฉยเมยยามที่ซีหลิงเหยาหวากำลังเอ่ยขึ้นมานั้นคู่สามีภรรยาซุนเจิ้งเต้าและซุนสือสิงก็มาพอดี เมื่อครอบครัวตระกูลซุนทั้งสามชีวิตเดินเข้ามานั้นเฟิ่งชิงเฉินก็ได้บอกให้ซุนซือสิงพาบิดามารดาของเขาไปรอที่ห้องพักในทันที ในขณะเดียวกันยามที่เฟิ่งชิงเฉินยืนขึ้นนั้นก็พลันโบกมือส่งแขกพร้อมกล่าวว่าองค์หญิงซูซิ่วชิงเฉินยังมีงานอีกมากไม่อาจต้อนรับพวกท่านให้ดี ขออภัยพวกท่านด้วยที่ไม่อาจส่งพวกท่านได้ แม่นางเฟิ่งเรื่องที่เจ้ากำลังยุ่งอยู่คือการผ่าเปิดหน้าท้องให้ฮูหยินของหมอหลวงซุนงั้นหรือ นี่เป็นเหตุผลที่สุหวานและซีหลิงเหยาหวามาที่จวนเฟิ่งในวันนี้ก็เพื่อต้องมาชมการผ่าตัดเปิดหน้าท้องของเฟิ่งชิงเฉินพวกนางเชื่อว่าทักษะการแพทย์ของเฟิ่งชิงนั้นมีความลับซ่อนอยู่หรือบางทีอาจมีเรื่องที่ไม่อาจบอกให้คนนอกรับรู้ได้ หากพวกนางสามารถค้นเจอความลับนั้นเฟิ่งชิงเฉินย่อมไม่มีความสามารถในการดึงดูดอันใดอีกแล้ว เมื่อถึงเวลานั้นทั้งเสด็จอาเก้าหลานจิวชิงปู้จิงหยุนและตงหลิงจือลั่วรวมไปถึงซีหลิงเทียนเหลยย่อมไม่มีความรู้สึกประทับใจต่อเฟิ่งชิงเฉินอีก ถึงแม้ว่าไม่อาจค้นเจอความลับของเฟิ่งชิงเฉินได้หากว่าเฟิ่งชิงเฉินลงมือทำการผ่าตัดผิดพลาดขึ้นมาย่อมเป็นเรื่องดีหากนางทำให้ซุนฮูหยินตายได้ หมอเพียงหนึ่งคนหากรักษาผู้ป่วยผิดพลาดจนตายแล้วละก็ชั่วชีวิตนี้คงต้องดับสูญเป็นแน่ มิเช่นนั้นก็หากการผ่าตัดเปิดหน้าท้องของเฟิ่งชิงเฉินทำร้ายคนไข้ถึงตายแล้วก็พวกนางเองก็สามารถใช้วิธีที่สวยงามทำให้เฟิ่งชิงเฉินถึงคราวชิบหายวายวอดได้เช่นกัน ในเมื่อรู้เรื่องกันตั้งแต่แรกแล้ว นางจักไปพูดอันใดได้อีก เฟิ่งชิงเฉินจึงได้ตอบกลับไปด้วยท่าทีสบายอารมณ์ว่าเพคะ ไม่รู้ว่าพวกเราขอเข้าชมได้หรือไม่สุหวานไม่อาจนั่งสบายใจเฉิมไปได้อีกต่อไปคำถามเสมือนกับต้องการเกลี้ยกล่อมเฟิ่งชิงเฉิน ในขณะเดียวกันแววตาขององค์หญิงซีหลิงเหยาหวาเองก็ดูจะเฉียบคมมากขึ้นไม่อาจปฏิเสธได้เลยว่าบรรยากาศภายในห้องโถงแห่งนี้จู่ๆก็พลันปรากฏความกดดันออกมาในทันทีผู้คนไม่กล้าแม้แต่ถอนหายใจออกมาเลยทีเดียว บังคับข้า เฟิ่งชิงเฉินแย้มยิ้มออกมาด้วยความเย็นชาคราก่อนที่นางทำการผ่าตัดให้หวังจินหลิงนั้น นางสามารถปฏิเสธการเข้าร่วมชมการผ่าตัดได้แต่ทว่าสตรีต่างแคว้นทั้งสองคนที่นั่งอยู่ด้านหน้านับว่าเป็นตัวอันใดกันเมื่อกำลังจะเอ่ยปากปฏิเสธออกมานั้นซุนซือสิงก็เดินเข้ามาหลังจากที่เขาทำความเคารพแล้วนั้นก็หาได้สนใจเหยาหวากับสุหวานที่นั่งอยู่ไม่ ถึงแม้ว่าเขาจะสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่แปลกประหลาดภายในห้องโถงแต่ทว่าเขาตั้งสติเพื่อมีใจมุ่งมั่นไปกับการผ่าตัดในครานี้แล้วอีกทั้งสตรีสูงศักดิ์ต่างแคว้นทั้งสองคนไม่ว่าพวกเขาจะมีเกียรติมากเพียงใดก็หาได้เกี่ยวข้องอันใดกับเขาไม่ในสายตาของซุนซือสิงมีแต่อาจารย์ของเขาเท่านั้น ท่านอาจารย์ทุกอย่างได้ถูกจัดเตรียมไว้หมดแล้วขอรับ มิทราบว่าท่านจะเข้าไปเมื่อใดในสายตาของซุนซือสิงไม่มีสิ่งใดสำคัญไปกว่าการผ่าตัดในวันนี้อีกแล้วเกรงว่าแม้แต่องค์จักรพรรดิจะเสด็จมาด้วยตนเองก็คงไม่อาจหยุดยั้งไม่ให้เขาได้เข้าไปในห้องผ่าตัดได้กระมัง ในสายตาของซุนซือสิงและซุนเจิ้งเต้านั้นการผ่าตัดในครั้งนี้ถือเป็นการก้าวครั้งใหญ่ของวงการแพทย์ถ้าหากการผ่าตัดเปิดหน้าท้องสำเร็จแล้วละก็ เช่นนี้มันจะช่วยบรรเทาอาการบาดเจ็บของผู้ป่วยไปได้มากทีเดียว อีกทั้งยังลดอัตราเสี่ยงของผู้เสียชีวิตลงไปได้ด้วย ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการช่วยชีวิตคนไข้อีกแล้ว นี่เป็นครั้งแรกที่เฟิ่งชิงเฉินรู้สึกว่าท่าทีที่ซื่อบื้อของซุนซือสิงน่ารักยิ่งนักข้าจักรีบไปเดี๋ยวนี้องค์หญิงซูซิ่วข้าขออภัยด้วย เฟิ่งชิงเฉินทิ้งทั้งสองคนเอาไว้ที่นี่จู่ๆเจ้าหนอนหนังสือทางการแพทย์ซุนซือสิงก็พลันรับรู้ได้ถึงสิ่งที่ผิดปกติท่านอาจารย์ทำเช่นนี้จักดีหรือ มีอะไรไม่ดีกันข้ามิได้เชิญพวกนางมาเสียหน่อย ในเมื่อผู้มาคิดไม่ดี หากคิดดีคงไม่มาเช่นนี้ในเมื่อพวกเขาคิดร้ายเจ้าจักทำเช่นไรก็ไร้ประโยชน์อยู่ดีจงเย่อหยิ่งเข้าไว้ แม้ว่าเฟิ่งชิงเฉินจักพูดหันหลังให้เหยาหวากับซูหวานแต่เสียงพูดหาได้เบาๆไม่สีหน้าของทั้งสองพลันแปรเปลี่ยนไปในทันทีใบหน้าที่แฝงไปด้วยรอยยิ้มพลายหยุดลงองครักษ์ที่ถืออาวุธอยู่ในมือต่างก็กำหมัดแน่นรอฟังคำสั่ง เฟิ่งชิงเฉินหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเขาจะลงมือแต่สตรีทั้งสองกลับอดทนได้ดียิ่งนักยามที่นางกำลังก้าวขาออกมาจากธรณีประตูองค์หญิงเหยาหวาก็พลันยืนขึ้น พร้อมทั้งส่งสัญญาณให้องครักษ์ไปขัดขวางเฟิ่งชิงเฉิน เฟิ่งชิงเฉินการผ่าตัดเปิดหน้าท้องของเจ้าเปิ่นกงจักเข้าไปดูด้วย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพียงแค่หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe ของท่านก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับทางช่องในการทำคลิปใหม่ๆแล้วครับขอบคุณครับ สนับสนุนช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณาหรือกด Super Thanks ก็ได้ครับ และสามารถติดตามข่าวสารต่างๆของทางช่องได้ที่ชุมชนของช่อง ออดิโอโนเวล ครับ